สวัสดีครับต้อนรับสู่รายการ Sky ไนน์ ที วี นะครับ มีเกมมือถือมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นเกม Survival นะครับ หลังโลกล่มสลายนั่นเองนะครับ มา มาดูบรรยากาศในเกมกันเลยกด Play นะครับ Start New Game เลยนะ ไป นี่ครับ อาจจะมีโฆษณานิดหน่อยนะ รอนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมจะได้ไม่ต้องไปตัดคลิปทีหลัง พออัดไปสดๆเลยก็แล้วกันนะครับ มีโฆษณารบกวนนิดนึงก็ถือว่าเป็นน้ำจิ้มให้ผู้คนได้รู้ว่าเกมนี้มันมีโฆษณาก็แล้วกันนะ อ่ะ โอเค โอเคนะครับ แล้วก็เดินไป ก็ดูมีอะไรบ้างเนี่ย มีผู้คน ก็สามารถคุยได้นะ โอ้ คุยไป เราจะเป็นต้องคุยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวขอดูสมุดดิ มีอะไรให้บ้าง ให้ดูบ้าง โอ้ เหมือนเปิดคอมพิวเตอร์เลยฮะ Level have อันนี้ มันเหมือนมีการสอนเราหรือเปล่า ว่าให้เราทำอะไร ไม่รู้เหมือนกันนะครับ กด next ไปเลย อ่ะ นี่ไง เขามีบอกอยู่นะครับ มีคนเดินมาหาเรา เราต้องคุยไหม กับนายพลคนนี้ เราคุยดูแล้วกันนะครับ เดินมาในกล้องเราต้องคุยหน่อย โอเคไม่เป็นไร นี่เหมือนจะทำการเดินทางออกไปไหนสักอย่างหนึ่งนะครับ นี่ไง อ๋อ เราลองคุยดูสิ กับเจ้าหน้าที่นะครับ อืมมันก็เป็นบทสนทนาที่เราเลือกไม่ได้นะ มันจะบังคับให้การในการคุยนะ ไปไปคุยไป คุยช้าซะด้วยนะครับ ยังไงต่อเราลูกพี่ ด่านคนเข้าเมือง ผมขอเข้าไปได้ไหมนะครับ นี่เปิดเลย โอ้เฮ้ยนี่ไงมีรถมาแล้ว นี่คือเราได้ซื้อตั๋วป่ะ ปิดเสียงก่อนแป๊บนึงนะ ทางขึ้นอยู่ไหน แล้วเราทำไมไม่วิ่งวะโอ้นี่ไงกดวิ่งตรงข้างบนนะครับ เออขึ้นตรงไหนครับ อ๋อนี่ไง Stay เฮ้ย move on โอเค เอาละ มาละ โฆษณา <laughs> ดีที่มันข้ามโฆษณาได้ไวหน่อยนะครับ โอเค ไปละนะครับ เซฟเกมนะครับ โอเค อ๋อ นี่ห้องน้ำใช่ไหม เอาลูกพี่ ขอผ่านหน่อยครับ ผมอยากเข้าไปอ่ะ อันนี้คืออะไรวะ อ่ะ สแกนหน้าไหม สแกนได้ไหม อืม อ๋อ นี่นี่ทางนี้ โถ่เอ้ย ผิดทาง ผิดทาง นี่ล็อกอยู่ แต่ละห้องอ่ะ เราต้องหาห้องเราให้ได้แล้วกัน ไม่รู้นะ เดาเอานะ ห้องน้ำเข้าใช้ได้ไหม อ๋อ นี่ไง น็อต อ๋อ กินไม่ได้ กินไม่ได้ เปิดประตูเข้าไป โอเค เขาจะให้เราไปไหนเนี่ย ประตูที่สอง เราออกประตูไปได้ไหม ออกไม่ได้นะครับ หาเดินสำรวจได้กัน อ๋อ มีเจ้าหน้าที่เหรอ เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ ออกไม่ได้ อ่าเดินไปเรื่อยๆก็แล้วกัน อันนี้กินได้ไหมเนี่ย โอ้ กินไม่ได้อีก เข้าห้องน้ำได้ไหม ไม่ได้ ห้องอาบน้ำไม่ได้อีก อ่ะ ตู้ที่สาม เฮ้ย จะให้ผมไปไหนเนี่ย อันนี้ไงเปิดได้ละ มุฟออนเข้าไป ดูโฆษณาก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ อืม มันกดข้ามได้ไว ก็ยังดีหน่อย อ๋อ เข้ามาแล้วผมจะมานอนตรงนี้ใช่ไหม มีเพื่อนร่วมห้องด้วยแฮะ นี่เรากำลังจะเดินทางไปไหนเนี่ย ผมขอคุยกับคุณได้ไหม เขาไม่ยอมคุยกับเราครับ เรานอนเล่นโทรศัพท์อยู่ คนนี้ก็เช่นกัน อ่ะ ผมนอนก็แล้วกัน ไม่อยากใคร ไม่มีใครอยากคุยกับเรา เราก็นอนแล้วกันนะครับ กด next ไปเลยนะครับ โอเค ตื่นได้แล้ว อ๋อ เป็นการเดินทาง เซฟเกม เอาละ เราลงจากรถไฟมาละ โอ้ เจ้าหน้าที่ มันถ้าบอกว่าโลกล่มสลายมันก็ไม่เชิงนะผมว่า พาสปอร์ต เอาเรามีพาสปอร์ตด้วยนะ เดินการเดินทางนะครับ โอเค เราเรามาได้ไงวะ <laughs> หลังจากลงจากรถไฟแล้วก็ตัวเกมน่าจะบังคับให้เราทำการเดินไป โอ้บรรยากาศ ตอนนี้มันหนาวเย็นให้มีเครื่องบินมา หรือว่านี่จะเป็น จุดเริ่มต้นของ การเกิด อะไรนะ เกิดอะไรนะ โลกที่ล่มสลายอ่ะ อืม วิกฤตโลกล่มสลายไม่รู้ ไม่รู้สิ ไม่รู้จะเกิดจากอะไรนะ ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ผมจะ ขอซื้อได้ไหมครับ อ่ะ เราขอซื้อได้ไหม How much How much นะครับ How ไม่ได้มัดแม่ How much เอาอะไร นะครับ อ่ะ นี่นะครับ ก็ซื้อ คุยก่อนนะครับ อ่า ก็ หนึ่งร้อยนะ อ่า เรียบร้อยแล้ว หนึ่งอันมาบรรจุ มาดูที่กระเป๋าที่มาไหม มาแล้วนะครับ นี่นะ น้ำเรานะครับ ผมซื้อไปอันเดียวก่อนก็แล้วกันนะครับ ผมลองดูก่อนว่ามันกินได้ไหม อ่า ตัวนี้คือถังขยะหรือเปล่า อ๋อ เรายังไม่มีอะไรให้ทิ้งหรือเปล่า อ่ะ เดินชมร้านค้าไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็จะมี อ่า ขนม ลุงขายเท่าไหร่ยังไงครับ นี่นะ เออ เขาท่าอยู่ ก็หนึ่งร้อยเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ แปดร้อยแปดสิบสาม อ่ะ ซื้อไปด้วยแล้วกันนะครับ น้ำอาหารพร้อมนะครับ อืม อ๋อ นี่ไงมันมีหลายรายการด้วยนะ อ่ะ อันเดียว อันเดียวก็พอนะลุง ผม ตังน้อยอ่ะ ผมไปดูร้านอื่นก่อนนะครับ ผมขอวิ่งหน่อยแล้วกันนะครับ อ๋อ นี่ โอ้ อันนี้อะไรอ่ะ ห้องเช่าอ่ะ ห้องเช่าน้อยๆ ปากซอย มีร้านสิ เอ้า แล้วทำไมมันมีของในตู้เย็นล่ะ แต่ผมก็กินไม่ได้อยู่ดีแฮะ อ่ะ ดีแล้วแหละที่ผมซื้อมา แล้วผมเข้าไม่ได้อีก เขาให้เข้ามา อ๋อ นี่ไง ทำการคุยกับเจ้าหน้าที่ก่อน เดี๋ยว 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 ผมว่าผมมาผิดที่หรือเปล่า มาลง ลงรถไฟปั๊บก็จะ เช็คอินเลยเหรอ เดี๋ยวนะ ดูก่อนนะครับ แต่ก็ต้องสำรวจแหละ เพราะว่ามันตึกแรกหลังจากที่เราลงจากรถไฟนะครับ นี่ก็อ่านดูนะครับ ใครอ่านออกก็อ่าน ส่วนกับผมก็ ไม่รู้นะ อ่านไม่ออก นะ <laughs> อย่าเดินมั่วนะครับ คุณลูกค้า ซื้อตั๋วแล้วก็ออกไปได้เลยนะครับ คุณลูกค้าทีครับผมขอโทษครับผมสำรวจดูเฉยๆนะ โอเคนะครับ อันนั้นเป็นจุดอะไรไม่รู้นะ station ทักอย่าง อ่ะ เรามาดูตรงนี้หน่อย มานั่งผิงไฟพักผ่อนได้ ถ้าเราหนาว เราทักทายเขาได้ไหม ไม่สนใจว่าเขานั่งหลับอยู่นะ ส่วนคนอื่นๆที่เดินไปเดินมา ก็ไม่ไม่ให้คุยนะ โอเค ผ่าน หลังจากนั้นก็มีร้านค้าอีกแล้วนะครับ ซึ่งเราก็ซื้อได้ โอเค ไม่เป็นไร เราไม่ซื้อดีกว่า อันนี้เป็นเครื่องเล่นหรือเปล่า อืม มันโลกมันไม่ได้ล่มสลายแล้วล่ะนะ มันยังปัจจุบันอยู่นะเนี่ย หรือว่าเครื่องบินฮอที่บินไปตอนแรกคือสัญญาณเตือนเฉยๆว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นนะ เราต้องสงสัยเราต้องแบบตุนอาหารไว้เยอะๆหรือเปล่านะครับ แล้วรถพวกนี้สามารถขับขี่ได้ไหม ผมว่าภาพมันโอเคอยู่นะ อันนี้รถเช่าหรือเปล่าดูดิ นะคุยกับเขาก่อนนะครับ ผมว่าคนที่เริ่มเล่นแรกๆอ่ะ งงนะผมว่า Come on โอเค มูฟเลยครับ นี่ครับ นั่งรถเช่าไป แท็กซี่ ก็ดูโฆษณาให้เขาหน่อยก็แล้วกันนะครับ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละนะ ไม่ถึงอึดใจ อืม นะครับ ไป ถือซะว่าช่วงดูโฆษณามีช่วงโหลดแล้วกันนะครับ นี่ มีสตอรี่ให้เราดูด้วยนะครับ ไปแล้ว ฟูโห ขับไปอย่างเร็วเลย เราสามารถเหลือบซ้ายมองขวาคุยกับคนขับได้ด้วยนะ ฮะ อันนี้ลงเหรอ ไม่สิ เราจะลงได้ไง ไม่ถึงจุดหมายเลยนะ เอาผมขอคุยกับคนขับหน่อยแล้วกันนะครับ ระหว่าง อ๋อ เขาคุยกับเราแค่นั้นเองนะครับ อืม ไป ไปก็ไป เมื่อไหร่ถึงครับ อือหือ อันนี้ทำอะไร ออดิโอ เปิดวิทยุ เดี๋ยว ปิดยังไงก่อน เอาหยุดคุย หยุดคุยก่อนดิ มันจะรอให้เราอ่านด้วยนะ มันจะไม่พยายามให้เรากดข้ามไปไวๆได้นะครับ เนี่ย ยังทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ครับ ถามเขาอีกทีดิ This start next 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 ไปเรื่อย ไม่รู้เขาคุยอะไรนะ แต่ผม ผมไม่รู้อะนั่งรถไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยเมื่อไหร่ถึงอ่ะ คุยกับเขาอีกทีดิ เหมือนเขาเจตนาให้เราคุยฮะ มันจะเหมือนมีบทสนทนาใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราคุยไปเรื่อยก่อนแล้วกัน เผื่อคุยเสร็จแล้วเขาจะรำคาญเราแล้วเราเขาจะ ผลักไสให้เรา <laughs> ลงจากรถ เออไป นี่ไง ผมว่าแล้วเขาให้คุยนะครับ เฮ้ย เกมนี้น่าสนใจแฮะ Street Soccer เหรอ เออ นี่สนใจอยู่นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวแค่ว่ากัน <laughs> นี่ครับ สำหรับเราคุยเสร็จแล้วมันก็จะถึง นี่ไงเริ่ม เริ่มโอลมัน โอลมัน อะไรโอลมัน เริ่มชุลมุนวุ่นวายแล้วนะครับ รถเริ่มติด เริ่มรถมีชนกัน ผมว่านี่คือจุดเริ่มต้นของสตอรี่เรื่องนี้แล้วนะ ซึ่งก็ ระยะเวลากินไปพอประมาณเหมือนกันนะครับ กว่าจะมาถึงจุดนี้ อันนี้เดาเอาเด้อ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ไป กดไปเลย คุณจะลงไหม เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะเคลื่อนรถไปได้แล้วนะ โอเค ผมจะลงจากรถแล้วกัน ขอบคุณที่มาส่งผม เจอกันใหม่นะ ขอให้คุณโชคดี และหวังว่าคุณจะ ขับรถกลับ บ้านได้อย่างปลอดภัย อ้าว ผมก็ นึกว่าผมคาดเดาผิด ผมโถ ผมนึกว่าผม <laughs> เดาผิดว่า มันลงรถไม่ได้ โอเค อันนี้ผมน่าจะเดาผิดแล้วล่ะ ผมว่ารถมันน่าจะเข้ามาทำอะไรตรงนี้นะครับ ผมว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เป็นผิดปกติ แต่อาจจะเป็นการ ที่เดี๋ยวนะมันข้ามด่านข้าม ข้ามด่านตรงนี้ไม่ได้เหรอ เจ้าหน้าที่ไม่ให้ผ่านด่านเหรอ เฮ้ย คุณ เดี๋ยวนะ ผมหาจุดก่อน ต้องมีจุดอะไรให้กดบ้างแหละ อ๋อนี่ไงเราเดินมาได้ละ ตอนนี้คนโทรศัพท์อยู่ ต้องคุยกับเจ้าหน้าที่ผมถึงจะได้ ข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงเหล่านั้นซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ใน ในในคุณอธิบายแล้วผมก็ ไอซีขอบคุณ ซีที่ไหนล่ะผมไม่ซีอ่ะผมไม่รู้เรื่องอ่ะ อ่าส่วนผู้หญิงคนนี้ล่ะ เขากำลังวุ่นอยู่กับอะไร ขอคุยด้วยเดี๋ยวครับโอ้ยฉันไม่ว่างนะฉันคุยโทรศัพท์อยู่คุณไม่เห็นหรือไง อ่าแล้วผมจะผ่านเข้าไปได้ยังไงอ่ะอ่ะผมขอเดินไปดูข้างหน้าหน่อยแล้วกัน เออว่ะ มาถึงจุดนี้เรา เดาทางไม่ถูกนะครับเพราะว่าเราไม่ได้แปลภาษาดูนะ ขอดูในนี้ดิ ซึ่งเอ่อ ในกระเป๋าที่เรา ถือมามันมันกินอาหารเองเหรอ เฮ้ย มันกินอาหารเองเหรอทำไมอาหารเราหายไปอ่ะ up to one สักอย่าง เอ่อ start เดี๋ยวนะ เหมือนมีอะไรแจ้งเตือนเราซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า มันคืออะไร แต่ผมเดินไปอย่างไร้จุดหมาย ซึ่งมันก็ไม่ควรจะทำ หรือเปล่า แต่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตรงนั้นมีอาคาร ซึ่งถ้าเรากลับไปที่รถมัน คงไม่สามารถ ที่จะเอารถเข้ามาได้และผมเจอ ร้านค้าตรงนี้ครับ อ่ะขอคุยหน่อยแล้วกันว่าขายอะไร ยี่สิบบาทเหรอ ไม่รู้ว่าเดาเอา คอสแล้วก็ทำการซื้อมาเหรอซื้อมาแล้วเหรออ๋อนี่ไงได้น้ำมาแล้วครับ น้ำหรืออะไรไม่รู้นะผมลองกินดูแล้วมันกินได้ไหม นี่ลองใช้ดูปั๊บ อ๋อเพิ่มพลังงานอยู่นะ โอเคเดี๋ยวผมซื้ออีกทีหนึ่งได้ไหม อ้าวคุณไม่ขายแล้วเหรอ คุณขายแค่นั้นเหรอ บ้าไปแล้ว โอ้ ผมขอ ขับรถได้ไหม ไม่ได้อีก สงสัยเราต้องเดินนับจาก ต่อจากนี้ไป เรามาดูแมปสิ อืมช่วยได้เยอะนะแมปอะ เขาเอาน้ำให้เรา ไปใช้ประโยชน์ในการเข้าไปในพื้นที่นี้แต่ว่าเรากินน้ำไปแล้ว ซึ่ง มันจะส่งผลทำให้เรา ตุยหรือเปล่าใน ข้างในเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ไง เอาละเซฟเกม โอเคประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับช่วงเวลาไปเกือบยี่สิบนาทีแล้วซึ่ง มันก็ไม่น้อยเลยที่กับการงมเข็มในตอนนี้ แต่ว่าเรามาถูกทางนะครับเรามาถูกทางนะทุกคนเรามาถูกทางเดี๋ยวผมขอออกจากตรงนี้ไปซื้อน้ำหน่อยได้ได้ไม่ได้แล้วอ่ะ อืม ผมโดนขังเป็นที่เรียบร้อย โอเค ผมต้องเอาชีวิตรอดในนี้เหรอ อ่ะ โอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ ใครสนใจมาลองโหลดดูแล้วก็มาค้นหาดูว่าข้างในมันมีอะไรให้เราทำนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ เจอเกมดีๆเกมใหม่ๆนะฮะ จะเอามาแนะนำแบบนี้อีก กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับผม